ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ออกมือแรกนี่แหละคุณพ่อเอ้ย
ครับ แตะว่าเลขกัน แตะว่าเลขวินมันนั่นแตะว่าเลขวินมาทั้งสามมาทั้งหกด้วยเหรอครับ
มาอยู่คุณพ่อมาอยู่แต่ว่ามันหักจับให้ผมเป็นบ่ถือยังว่าผมกูอ่างอยู่
แม่นโค้ง
ครับแตะว่าจับคู่
เอาเนาะแต่ว่าเขาจับใจบ่ถือเขาคุณพ่อเนาะ
ครับแตะว่าเลขวินแตะว่าเลขวินมาทั้งสามมาทั้งหกแหม
ครับเดี๋ยวนี้ผมก็ว่ามันสิมาอยู่เลขวิ่งผมนี่แต่ว่าผมสิจับถือบ่เท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ไม่กินข้าว
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาใหม่เด้อถ้าว่าผมจับใส่บ่ถือก็จับเอาใหม่
งับขึ้นไปได้หนึ่งจะที่
แต่ถือว่าผมเรียกวิ่งผมมีแค่ตัวสองตัวแต่ว่าตัวอีกซุกหนึ่งบ่มักน้ำก็เอามาเสียบใส่นะมันก็
ไม่มันเอากิน
อ๋อ
ผมก็วิเคราะห์บ่ถือทีละตอนกูตั้งตอนจับคู่นี่ล่ะ
เออกระซ้างมันเอากินนั่งกิน มันจะไปด้านล่างให้ อะไร
แต่ว่าก็แต่ว่าผมเขียนเป็นเลขวินเด้
ครับเป็นเลขวิ่งเราก็ได้คุณพ่อเพราะว่ามันกอดข้อกัน
เร็วพ่อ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 จินั่นพูด
อัน
เลขวิ่งก็ได้เลขวิ่งก็ได้ว่าแต่มันมาน้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เลขวิ่งเลขวิ่งนี่ก็มีอยู่สี่ตัวเด้อคุณพ่อเด้อ
โอ้เลขเลขวินมีสี่ตัวดิครับ
แต่ว่าทั้งวิ่งทั้งวิ่งอยู่น้ำกันมันสิกอดข้อกันนี่ล่ะตามเบิ่งเลย
แม่ไปกับพ่อจิ๊บเด้อ
ครับ อ่ะ
กา
แม่ต้องทำงานแหม
ก็สิ เก้าน่ะที่ผมบอกคุณพ่อ
แม่ไม่ได้ทำงานสักใบเลยลูก
ไอ้เลขวินมีตัวใดครับ
มีห้าหกเก้าศูนย์
อันมีหามันบ่ครับ
ครับห้ากับหก
หก
เก้า
เก้า
แล้วก็ศูนย์ แต่ที่นี่แต่มันที่วุ่นวายกอดข้อกันไม่รู้เพื่อนอยู่นี่แหละตามสูตรของผมวะคุณพ่อ
ครับอันวินเอาอันวินเอาอยู่ในนี่เนาะครับเนาะ
อยู่ในนี่ล่ะตามหลังมันแต่ว่าคันไม่รุดก็สิรุดสักตัวนึงเนี่ยผมคิดว่าได้นี่ อันบัดนี้ผมจะจับคู่ให้คุณพ่อเด้อผมจับบนล่างไงเด้อ
อันนี้อันนี้เป็นบนล่างหรือเป็น
บนล่างน้ำกันครับเลวินนี่บนล่างน้ำกันครับ
บ่เลขวินนี่บนล่างอยู่ครับแต่ว่าเลขจับคู่นี่แยกบ่ครับ
ครับผมจะแยกเป็นบนล่างให้ ผมจะจับสองตัว
ครับ
แต่ว่าบนสี่จุดล่างสี่จุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เอาเลขบนตอน
ครับ
บน จับคู่หกสามตัวแรก
ครับหกสามครับ
ตัวที่สองหกเก้า
เพชรผ่อนเสียงเพชรผ่อนเสียง
หกเก้า
ตัวที่สามหกศูนย์
ซื้อ
หกศูนย์
ลาว
ตัวที่สี่ห้าเก้า
ลูกสอง
ห้าเก้า
บน
พ่อวงกลมห้าเก้าแล้วก็หกเก้าผมแน่ผมแน่เก้า ตามหาเก้ากับหกเก้าวงกลมสองตัวนี่ล่ะ
ครับห้า
ประมาณนี้ผมจะจับคู่ล่างครับคุณพ่อเด้อ
ห้าเก้าหกเก้า อันไหนครับ
ผมจะจับคู่ล่างไงบัดนี้ คู่บนมันสี่คู่แต่หน้าคู่ล่างกับจริงๆคือกันคุณบอก ล่างบัดนี้ล่างผมจับให้สองเดินสี่จุดเด้อมีสองเก้า
สองเก้า
บัดนี้ก็ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
บัดนี้ก็เก้าห้า
เก้าห้า
ครับบานี้ก็ศูนย์หก
ศูนย์หกครับ
ล่างนี่เน้นหนักไปทั้งศูนย์นะว่าวงกลมศูนย์ห้ากับศูนย์หกผมแน่ เออบนนี่เน้นหนักไปทั้งเก้ากับวงกลมหกเก้ากับห้าเก้าจังสินะคุณพ่อ
ครับ
ครับครับ ก็สามตัวเอาว่าคุณพ่อสามตัวก็มีเก้าหกสาม
สามตัวเก้า หก สามครับ
ครับ บานนี้ก็ห้าหกเก้า
ห้า หก เก้าครับ
บานนี้ก็ห้าหกศูนย์
ห้า หก ศูนย์ครับ
ครับบานนี้ก็หกห้าเก้า
หก
หกห้าเก้า
ห้าเก้า
ผมตัวนี้นะหกห้าเก้านี่วงกลมแน่คุณพ่อ
ครับ
หกห้าเก้านี่วงกลมแน่แล้วกับวงกลมห้าหกเก้าอีกตัวหนึ่งคุณพ่อ
อันวงกลมที่หกห้าเก้านะครับเนาะ
ครับแล้วการตัวที่เขียนผ่านมาแล้วก็ห้าหกเก้าอีกตัวหนึ่งคือผมมักมักอันนี้นะมักเลขติดเก้านี่นะเก้าผมมัก
ครับ ครับ
เออแต่ว่าซุ้มนั่นกับบ่แม่นบ่มีบ่มีความหมายถึงว่าที่จริงมีความหมายเท่ากันเบิดแต่ว่าอันตัวชอบนะที่ผมให้วงกลมตัวชอบผม
ครับ
เออก็ทั้งเบิดทั้งมวลมีตัวนี้แหละคุณหมอของต่างประเทศเฮานั่น
ครับ
จังไดก็คอย เอฟ ซี พี่หน้าบางเด้อบางทีผมสลับเลขบ่ถือก็สลับเอาไหม เพราะว่าผมก็บ่อาจจะรู้ได้ว่ามันจะจังไดแท้นั่นนะมันมีปัญหาตรงนี้แหละแต่ว่าเลขวิ่งผมก็คิดว่า คงจะเข้าคือเก่าล่ะงวดนี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
จังไดคอยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ไก่พิจารณาซะก่อนก่อนที่ลงทุนเด้อจังไดก็ได้จังไดก็ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเทิงคุณพ่อเจ้าของช่องผมจะขอให้โชคดีเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงครอบครัวลื่นไหลไปด้วยดีพอแต่สิ่งดีๆเด้อคุณพ่อสาธุ
สาธุครับผม เอาหวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาพี่น้อง พันได้เขียนแล้วดอกเพิ่นเว้าเร็วโพด ซื้อกับพันได้เขียนอยู่ ลาว เซียน ลาวพัฒนาเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนผาสุก เดี๋ยว
เขามาขายหกสิบบาท
แต่งหน้าแต่งตาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ทาสี ไก่งามพอขนคนงามพอแต่ง ตัวท่าสีเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น แตกสามตัวนะแม่หมดแรงนี่ เก้าห้าเก้าหกเนี่ย อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็วิ่นเอาอยู่ใน สี่ตัวนะพี่น้องนี่ ถ้าเพิ่นก็จับให้มาได้เนาะ ก็สิเหลือแต่ ห้าหกนี่แหละ กับเก้าศูนย์นี่แหละ ถ้าเพิ่นจับให้หมดล่ะ ส่วนสามตัวบนนี้เก้า หกสาม ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ หก ห้าเก้าอันนี้เป็นตัวเน้นนะพี่น้องตัวท่าสีนี่ ส่วนเลขสองตัวนี้ หกสามหกเก้าหกศูนย์แล้วก็ห้าเก้า บนนี่เพิ่นเน้นในหกเก้าครับ ห้าเก้า ส่วนล่างนี่ สองเก้าศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์หก เพิ่นมักศูนย์เพิ่นว่า เลขล่างเพิ่นมักศูนย์ กับศูนย์ห้าศูนย์หกตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อตัวท่าสีแหละเป็นตัวเน้นพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม